ครับผมวันนี้บริษัท MK นะครับส่งทีมไปฝึกอบรมกับทางสมาคมไทยคอมโพสิตนะครับโดยโครงการของทางกรมอุตสาหกรรมครับสอนฝึกทำอาร์ตทอยให้กับ ผู้ที่สนใจสมัครเข้ามาเรียนนะครับผมวันนี้วันแรกวันที่ 19 ก็เดี๋ยวไปเจอกันในงานทีเนาะนะครับผมส่วนคนถ่ายเดี๋ยวกลับมาหาคนถ่ายหน่อยนะครับคนถ่ายก็จะเป็นคุณเล่นนะครับ
ครับผม
สมาคมไทยคอมโพสิตกับกรมอุตสาหกรรมนะครับผมเข้ามาดูในงานกันนะครับตอนนี้ก่อนเปิดงานนะครับนักเรียนยังมาไม่ครบนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำพวกอาร์ตทอยพวกนี้แหละนะครับตามความคิดสร้างสรรค์ของ คนไทยด้วยกันแล้วก็ ประยุกต์ดีไซน์ออกแบบ character มานะครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันว่าผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับ